กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพครับกระผมอนุศักดิ์คงมาลัย สมาชิกวุฒิสภา ขออนุญาต อภิปรายเพื่อ หารือแล้วก็ เสริมเพิ่มเติมนะครับในส่วนที่เป็นการทำอย่างไรที่จะให้โครงการอื่นๆ ที่จะเกิดขึ้นใน EEC นั้นเนี่ยนะครับมีความ รอบคอบแล้วก็มีความละมุนละม่อมมากกว่าเดิม ในส่วนของกรรมาธิการที่ผมได้ศึกษาก็มีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตสร.การปฏิรูปด้านการท่องเที่ยวที่ไปดูในเรื่องของ ภาค การท่องเที่ยวของ EEC เราก็ค้นพบว่า ในส่วนหนึ่งของการวางแผนเนี่ยนะครับเป็นการวางแผนแบบแมกโคร เป็นการวางแผนใหญ่มากที่มองภาพรวม แล้วก็มุ่งเน้นความสำเร็จทางเศรษฐกิจ ซึ่งพอมุ่งเน้นความสำเร็จทางเศรษฐกิจเนี่ย ก็กลับกลายเป็นเรื่องของการที่จะต้อง ตามไปแก้ปัญหาว่าปัญหาสังคมที่จะตามมามันจะเกิดอะไรขึ้น ดังนั้นต้องชื่นชมคณะกรรมาธิการนะครับที่ได้กรุณาศึกษาเรื่องนี้แล้วก็น่าที่จะ ใช้ เขาดินโมเดลเนี่ยซึ่งถือเป็น classic model เป็นโมเดลที่เป็นตัวแบบในลักษณะที่ คิดกันแบบเดิมๆทำกันแบบเดิมๆคนมีทุนก็ไปกว้านซื้อที่ดิน แอบไม่ค่อยเปิดเผยข้อมูลเพราะว่าไปแตะนิดเดียว ราคาที่ดินก็จะเพิ่มขึ้นมากเกินไป เขาก็จะต้องมุ่งหวังที่จะทำให้ ยังไงที่ที่ดินจะราคาถูกที่สุด ก็เกิดความ ไม่ไว้วางใจกันขึ้นมาระหว่างพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ นะครับ ในการทำการศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการก็ดีอะไรก็ดีก็เป็น classic model เหมือนกันไปในรูปแบบที่ มุ่งหวังอย่างเดียวว่าโอ้มี EEC แล้วต้องแสดงว่าโชติช่วงชัชวาลแน่ทำโครงการอะไรต้องได้กำไรดีแน่แต่ปรากฏว่าไม่สอดคล้องกับสภาพแวดล้อมทางสังคมที่เป็นอยู่เดิมหรือสภาพแวดล้อมทางสังคมที่กำลังเกิดขึ้นมาใหม่ ดังนั้น ภาพที่เห็น ที่ทางท่านคณะกรรมาธิการได้ศึกษาไว้เนี่ยนะครับจึงเห็นเป็นภาพรวมที่ชัดเจน ต้องขอขอบคุณนะครับที่ได้ เชิญหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้องผมว่าน่าจะถูกทางและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของพอช.เพราะว่าหน่วยงานนี้เนี่ยเขาจะมีส่วนในการที่จะทำให้ ภาคประชาชนและภาคชุมชนนั้นนะเข้ามามีส่วนร่วมอย่างกลมกลืน แม้ว่าจะเกิดความรู้สึกที่เป็นความขัดแย้งที่อยู่ภายในใจอยู่แล้วก็ตามนะครับเพราะมันก็จะกลายเป็นเรื่องที่ผมเรียกว่าเป็น classic model นั่นก็คือ มัน มีโครงการมีแนวคิดของการลงทุนของทางภาคนายทุนก็จะทำให้ภาคประชาชนไปต่อต้านอะไรทำนองนี้ซึ่งจริงๆแล้ว ถ้าหากว่าเราจะเอาโรดแมปของ ยุทธศาสตร์ชาติอีก10กว่าปีที่เหลือเนี่ยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งยุทธศาสตร์ที่4โอกาสและความเสมอภาคทางสังคมเนี่ยเป็นถนนสายใหญ่ที่คู่ขนานไปกับเรื่องของการสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันในยุทธศาสตร์ที่2ที่เดินคู่ขนานไปด้วยกันโดยให้ความสำคัญเท่าเทียมกัน ระหว่างสังคมกับเศรษฐกิจและระหว่างเศรษฐกิจกับสังคมแน่นอนที่สุดครับถ้าสังคมมีเศรษฐกิจดีผู้คนในสังคมก็จะมีสภาวะชีวิตวิถีความเป็นอยู่ที่ดีด้วย แต่ว่าในขณะเดียวกันถ้าหากว่าการดำเนินการมุ่งเน้นอยู่แต่มุมมองทางด้านเทคนิคอย่างเดียวใช้ความเป็นเทคโนแครตใช้ข้อมูลที่เป็นในเชิงเศรษฐกิจมหภาคเพียงอย่างเดียวเนี่ย มันก็จะทำให้ภาคประชาชนนั้นไม่สามารถไปจับต้องได้ที่กระผมพูดเลยมาถึงตรงนี้ก็นั่นก็คือว่าการที่ถ้าหากว่าจะมีโอกาส ในการส่งเสริมแล้วก็ป้องกันการเกิดปัญหาส่งเสริมการที่จะให้มีเศรษฐกิจที่ดีส่งเสริมให้โครงการพัฒนาเศรษฐกิจดีๆใหญ่ๆแล้วอยู่ในภาพรวมของ EEC นั้นเนี่ยนะครับ เป็นไปได้ด้วยอย่างดี นะครับก็น่าที่จะต้องมีการป้องกันปัญหาที่จะเกิดขึ้น แล้วทำอย่างไรที่จะ ไม่ให้เกิดภาระที่ต้องบำบัดเยียวยาหรือทำให้เกิดน้อยที่สุด นั่นก็คือการให้ความใส่ใจกับการพัฒนาสังคมเศรษฐกิจหรือเศรษฐกิจสังคมของชุมชนท้องถิ่นที่มีอยู่อย่างจริงจังโดยไม่ได้มองการพัฒนาเศรษฐกิจจากผู้ลงทุนหรือเจ้าของโปรเจกต์รายใหญ่เพียงอย่างเดียว ถ้ามองจาก การส่งเสริม สังคมเศรษฐกิจของท้องถิ่นหรือชุมชนท้องถิ่นหรือที่เราเรียกว่าเป็น socio economic development ที่เป็น local community เนี่ยนะครับขออนุญาตท่านประธานใช้คำที่เป็นภาษาอังกฤษเพื่อให้เห็นภาพรวม ที่จะเน้นย้ำว่า local community หรือว่า ชุมชนท้องถิ่นนั้นๆเนี่ยเขามี คุณลักษณะมีอัตลักษณ์มีความเป็นมาและเป็นไปอย่างไร ถ้าหากว่าได้ไปแตะตรงนั้นเข้าไปด้วยก็จะสามารถจะเชื่อมโยงได้ว่าโครงการที่จะไปลงซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของโครงการของ EEC นั้นเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในอุตสาหกรรมด้านใดในคลัสเตอร์ใด แล้วไปแตะกับอุตสาหกรรมในระดับประเทศหรือระดับภูมิภาคของนานาชาติอย่างไรก็ตาม มันจะย้อนกลับลงไปแตะกับ local economic หรือว่า เศรษฐกิจของชุมชนท้องถิ่นได้อย่างไรบ้าง ซึ่ง ทฤษฎีแล้วก็แนวคิดรวมทั้งหลักการในการดำเนินการที่จะ พัฒนาเศรษฐกิจชุมชนท้องถิ่นนั้นมีทำเอาไว้มากมายเลยทีเดียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในทาง ยุโรปหรืออะไรก็ดีมีการพูดถึงเรื่องเหล่านี้เอาไว้มากมายนะครับแต่เราไม่ได้ทำไปในแนวทางนั้นเพียงอย่างเดียว ไปในสอดคล้องกับเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องของการสื่อสารเพื่อสร้างการรับรู้สื่อสารเพื่อสร้างทัศนคติที่ดีร่วมกันและสื่อสารเพื่อที่จะทำให้เกิดพฤติกรรมในการสนับสนุนไปในทิศทางร่วมกันซึ่ง ล้วนแล้วแต่ใช้เวลาแล้วก็ต้องใช้การลงทุนนั้นในที่สุดครับก็ต้องย้อนกลับมาว่าเจ้าของโครงการเนี่ย เมื่อมองไปถึงเรื่องของการศึกษาความเป็นไปได้ศึกษาสภาพแวดล้อม เขาได้ศึกษาในสิ่งที่เป็นอัตลักษณ์ที่เป็นคุณลักษณะของชุมชนท้องถิ่นเหล่านั้นแล้วหรือยังแล้วจะดำเนินการในเรื่องเหล่านี้อย่างไร ซึ่งถ้าหากว่าเจ้าของโครงการสามารถที่จะดำเนินการแบบนี้ไปได้เนี่ยนะครับมันก็จะทำให้เกิดความละมุนละม่อมและมีการพัฒนาไปในทิศทางเดียวกัน แต่ผมก็ต้องเน้นย้ำต่อท่านประธานครับว่า เจ้าของโครงการที่แท้จริงคนนี้ก็คือรัฐบาลผ่านทางองค์กรที่ดูแลโปรเจกต์ EEC นี้ ยังมีโครงการอีกมากมายแล้วก็ที่จะต้องเกิดขึ้นอีกมากมายนะครับเพราะว่าเท่าที่ผมทราบเนี่ย EEC เองก็ไม่สามารถที่จะลงมาลึกถึง ทางด้านที่เป็น จุลภาคในหลายๆประเด็นได้ซึ่งเรื่องนี้ครับน่าจะเป็นเรื่องที่จำเป็นที่จะต้องสอดคล้องแล้วก็สามารถที่จะต่อยอดโครงการที่ทางคณะกรรมาธิการชุดนี้ที่ได้กรุณาศึกษาเอาไว้และเป็นแนวทาง ที่น่าที่จะเป็นตัวแบบให้กับโครงการอื่นๆและสามารถนำไปใช้โดยเฉพาะอย่างยิ่งการตอกย้ำว่าต้องศึกษาโอกาสและความเสมอภาคทางสังคมที่เกิดขึ้นไปคู่ขนานกับการพัฒนาทางเศรษฐกิจเพื่อสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันขอบพระคุณครับ